สวัสดีครับขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการสินเล่าข่าวกันอีกครั้งแล้วนะครับวันนี้วันอังคารที่ 27 เดือนพฤษภาคม 2568 หลังจากที่พรีเมียร์ลีกได้จบลงไปแล้วตอนนี้ก็เริ่มเข้าสู่ช่วงข่าวตลาดนักเตะซึ่งวันนี้เราก็มีข่าวเสริมทัพของทีมต่างๆมากมายหลายข่าวมาฝากกันด้วยไม่ว่าจะเป็นข่าวปีศาจแดงคว้าตัวมาเทอุสคุนย่ามาร่วมทีมได้แล้วหรือจะเป็นข่าวอัปเดต2นักเตะที่ทีมหงส์แดงกำลังพูดคุยกันอยู่แต่ก่อนที่เราจะไปฟังข่าวกันเราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนนี้ที่น่าสนใจกันก่อนดีกว่าเมื่อวานนี้มีฟุตบอลที่น่าสนใจอยู่แค่คู่เดียวเท่านั้นเป็นฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันรอบเพลย์ออฟเลื่อนชั้นตกชั้นในนัดที่ 2 ทีมเอเวอร์เบิร์กทีมในอันดับที่ 3 ลีกา 2 เยอรมันแพ้ให้กับทีมไฮเดนไฮม์ทีมอันดับที่ 16 บุนเดสลีกาเยอรมัน1-2 รวมผล 2 นัดทีมไฮเดนไฮม์ชนะทีมเอเวอร์เบิร์ก4-3 ส่งผลทำให้ทีมไฮเดนไฮม์ยังคงอยู่ในบุนเดสลีกาเยอรมันและทีมเอเวอร์เบิร์กก็ยังคงอยู่ในลีกลีกา 2 เยอรมันกันต่อไปและถ้าเพื่อนๆฟังมาถึงตรงนี้แล้วผมก็อยากจะขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับตอนนี้เราไปฟังข่าวสารฟุตบอลกันเลยดีกว่า วันนี้เรามาเริ่มเล่าข่าวกันที่ทีมนอกพรีเมียร์ลีกกันก่อนเรามาเริ่มเล่าข่าวกันที่ทีมบาร์เซโลนากันฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานแบบ exclusive ว่าในวันพรุ่งนี้ลามีนยามานักเตะมิดฟิลด์ตัวรุกของทีมจะมีการเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับทีมบาร์ซ่าไปจนถึงปี 2031 และอีกหนึ่งข่าวของทีมบาร์ซ่าฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่าในตอนนี้ทีมบาร์ซ่ากำลังมีการเจรจาเพื่อขอคว้าตัวโจอันกาเซียนักเตะผู้รักษาประตูอายุ 24 ปีของทีมเอสปันยอลและทีมบาร์ซ่ามีแผนเอาไว้ว่าถ้าสามารถคว้าตัวผู้รักษาประตูรายนี้ด้วยราคา 25 ล้านยูโรได้แล้วพวกเขาจะทำการปล่อยตัวนักเตะรายนี้ไปให้กับทีมอื่นยืมตัวแต่ว่านอกจากทีมบาร์ซ่าที่ได้ให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้แล้วก็ยังมีทีมอื่นๆอีกหลายทีมที่ได้ให้ความสนใจในตัวของนักเตะรายนี้ด้วยเช่นกัน ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมชุดขาวเมื่อวานนี้ทีมเรอัลมาดริดได้มีการออกแถลงการประกาศแต่งตั้งซาบี อลอนโซให้เข้ามารับตำแหน่งเฮดโค้ชทีมเรอัลมาดริดคนใหม่อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วเขาจะได้รับสัญญาคุมทีมชุดขาวจนถึงปี 2028 ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมบาเยิร์นมิวนิกฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่าสโมสรบาเยิร์นมิวนิกสามารถบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวโจนาธานทานักเตะกองหลังทีมชาติเยอรมันอายุ 29 ปีของทีมเลเวอร์คูเซนเพื่อให้นักเตะย้ายเข้ามาร่วมทีมเสือใต้ในรูปแบบฟรีเอเย่นได้อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วนักเตะได้ตกลงเซ็นสัญญาอยู่กับทีมเสือใต้จนถึงปี 2029 ตอนนี้นักเตะอยู่ในขั้นตอนรอเข้ารับการตรวจร่างกายทางด้านฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กได้มีการรายงานเพิ่มเติมอีกว่าตอนนี้ทีมบาเยิร์นมิวนิกกำลังมีการเจรจากับทีมเลเวอร์คูเซนเพื่อขอคว้าตัวนักเตะให้เข้ามาร่วมทีมเสือใต้ก่อนที่ศึกชิงแชมป์สโมสรโลกจะเริ่มต้นขึ้นซึ่งมีการคาดการณ์กันว่าน่าจะมีการบรรลุข้อตกลงกันได้ ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมเลเวอร์คูเซน สโมสรเลเวอร์คูเซนได้ออกแถลงการประกาศแต่งตั้ง เอริกเทนฮากให้เข้ามาเป็นเฮดโค้ชเลเวอร์คูเซนคนใหม่ ได้อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว เอริกเทนฮากได้ตกลงในสัญญาอยู่คุมทีมเลเวอร์คูเซนจนถึงปี 2027 ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมนาโปลี ฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานข้อมูลเพิ่มเติมในสัญญา ที่ทีมนาโปลีได้ยื่นให้กับเควินเดอบรอยนักเตะมิดฟิลด์ของทีมเรือใบ เพื่อให้นักเตะย้ายเข้ามาร่วมทีมนาโปลี หลังจบฤดูกาลนี้ในรูปแบบฟรีเอเย่นต์ ฟาบริซิโอโรมาโนได้บอกว่า ทีมนาโปลีได้ยื่นข้อเสนอ 3 ปีให้กับนักเตะ และนักเตะจะได้รับรายได้รวมทั้งหมด 27 ล้านยูโร โดยแบ่งเป็นเงินเดือนในช่วง 2 ปีแรกในสัญญาจำนวน 6 ล้านยูโรต่อฤดูกาล และปีสุดท้ายในสัญญา นักเตะจะได้รับเงินเดือน 5 ล้านยูโร รวมเงินเดือนในสัญญา 3 ปีทั้งหมด 17 ล้านยูโร นอกจากนี้นักเตะจะได้รับเงินกินเปล่าจำนวน 10 ล้านยูโรด้วย ดังนั้นนักเตะจะได้รับรายได้ทั้งหมดจำนวน 27 ล้านยูโร มีการคาดการณ์กันว่า นักเตะจะมีการตัดสินใจในเร็วๆนี้ ก็ต้องมารอลุ้นกันว่า เควินเดอบรอยจะเลือกทีมนาโปลี หรือทีมชิคาโกไฟร์ทีมในลีกประเทศสหรัฐอเมริกา ทีมที่ได้มีการยื่นข้อเสนอให้นักเตะได้พิจารณาแล้วด้วยเช่นกัน ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมนิวคาสเซิล เดวิดออสตินได้รายงานว่า สโมสรนิวคาสเซิลได้มีการตัดสินใจแล้วว่า พวกเขาจะไม่ใช้เงื่อนไขขยายสัญญาเพิ่มอีก1ปีให้กับคัลลัมวิลสันนักเตะกองหน้าวัย 33 ปี นักเตะที่กำลังหมดสัญญาหลังจบฤดูกาลนี้ แต่จะเปลี่ยนเป็นการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับนักเตะแทน และในสัญญาฉบับใหม่ จะมีการเพิ่มเงื่อนไขแรงจูงใจเล็กๆ น้อยๆให้กับนักเตะด้วย ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงการเจรจากันอยู่ ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมเรือใบสีฟ้า ฟาบริซิโอโรมาโนได้รายงานว่า สโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้มีการเข้าไปสอบถามข้อมูลเบื้องต้นของรายานเอตนูรีนักเตะแบ็กซ้ายทีมชาติแอลจีเรีย อายุ 23 ปีของทีมวูฟแฮมตัน เพื่อให้นักเตะย้ายเข้ามาร่วมทีมเรือใบในช่วงซัมเมอร์นี้ นักเตะอยู่ในลิสต์รายชื่อนักเตะแบ็กซ้ายลำดับต้นๆที่ทีมเรือใบต้องการ ฟาบริซิโอโรมาโนยังได้บอกอีกว่า นอกจากนักเตะรายนี้แล้ว ทีมเรือใบยังต้องการนักเตะใหม่ๆอีกหลายคนด้วยกัน ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีม chelsea แดนเชลดอนผู้สื่อข่าวจากสื่อเอตเลติก UK ได้รายงานว่า เมื่อทีม chelsea สามารถคว้าโควต้าไปเล่นแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าได้สำเร็จ ตอนนี้พวกเขาจึงได้ให้ความสนใจในตัวของฮูโก้เอคิติเก้นักเตะกองหน้าของทีมแฟรงก์เฟิร์ตอย่างจริงจัง ซึ่งทีมแฟรงก์เฟิร์ตได้ตั้งราคาค่าตัวนักเตะรายนี้ไว้ที่ 100 ล้านยูโร สาเหตุที่ทีมแฟรงก์เฟิร์ตตั้งราคาค่าตัวนักเตะแพงมากถึง 100 ล้านยูโร ก็เนื่องมาจากพวกเขามีความมั่นใจว่าจะขายในราคานี้ได้ พวกเขาเคยขายโอมามามูดให้กับทีมเรือใบในราคา 75 ล้านยูโร และเคยขายโคโลมูอานีให้กับทีมเปแอสเชในราคา 85 ล้านยูโรด้วย นอกจากที่ทีม chelsea จะให้ความสนใจในตัวของเอคิติเก้แล้ว พวกเขายังได้ให้ความสนใจในตัวของเบนจามินเชสโกกองหน้าทีมไลซิก และเลียมดีแลบนักเตะกองหน้าทีมอิปสวิชอีกด้วย นอกจากนักเตะกองหน้าแล้ว ทีม chelsea ยังได้ให้ความสนใจนักเตะตำแหน่งปีกที่ถนัดเท้าขวาอีกด้วย อีกหนึ่งข่าวของทีม chelsea ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานว่า ทีม chelsea เตรียมที่จะเปิดการเจรจาเพื่อต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับมอยเซส ไกเซโดนักเตะมิดฟิลด์ทีมชาติเอกวาดอร์ อายุ 23 ปีของทีม chelsea ซึ่งทีม chelsea จะมีการเปิดการเจรจาในเดือนหน้าที่จะถึงนี้ ทั้งนี้ทีม chelsea ได้เริ่มวางแผนที่จะต่อสัญญาฉบับใหม่กับนักเตะรายนี้ ตั้งแต่เดือนมีนาคมที่ผ่านมาแล้ว ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีม manchesterunited ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานว่า สโมสร manchesterunited สามารถบรรลุข้อตกลงทางวาจาเพื่อขอคว้าตัว มาเทอุส คุนย่านักเตะแนวรุกทีมชาติบราซิล อายุ 26 ปีของทีมวูฟแฮมตัน เพื่อให้นักเตะย้ายเข้ามาร่วมทีมปีศาจแดงได้แล้ว ด้วยค่าฉีกสัญญา 62.5 ล้านปอนด์ โดยจะมีการแบ่งจ่ายออกเป็น 3 งวด และจะต้องจ่ายค่าฉีกสัญญาให้ครบภายในสิ้นปี 2027 ในส่วนของนักเตะได้ตกลงสัญญาอยู่กับทีมปีศาจแดงจนถึงปี 2030 และมีออปชั่นสามารถขยายสัญญาออกไปได้อีก 1 ปีด้วยกัน ตอนนี้นักเตะอยู่ในขั้นตอนรอเข้ารับการตรวจร่างกาย ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีม liverpool ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานว่า ทีมหงส์แดงได้มีการยื่นข้อเสนอซื้ออย่างเป็นทางการครั้งแรก ให้กับทีมเลเวอร์คูเซนเพื่อขอซื้อตัว ฟลอเรียนเวียตนักเตะมิดฟิลด์ตัวรุกทีมชาติเยอรมัน อายุ 22 ปีของทีมเลเวอร์คูเซนเพื่อให้นักเตะย้ายเข้ามาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ ข้อเสนอซื้อครั้งแรกมีมูลค่ามากกว่า 100 ล้านยูโร พร้อมกับมีค่า add-on อีกจำนวนหนึ่ง ในตอนนี้มีการเจรจาระหว่างสองสโมสรกันอยู่ และมีการคาดการณ์กันว่า ทั้งสองสโมสรน่าจะมีการบรรลุข้อตกลงกันได้ในเร็วๆนี้ ส่วนทางด้านนักเตะ ทีมหงส์แดงสามารถบรรลุข้อตกลงกับทางนักเตะได้แล้ว อีกหนึ่งข่าวของทีมหงส์แดง เป็นข่าวอัปเดตความคืบหน้าของมิลอส เคอร์เกส นักเตะแบ็กซ้าย ฟาบริซิโอ โรมาโนได้รายงานว่า การเจรจาระหว่างทีม liverpool กับทีมบอร์นมัธเพื่อขอคว้าตัว มิลอส เคอร์เกส นักเตะแบ็กซ้ายทีมชาติฮังการี อายุ 21 ปีของทีมบอร์นมัธยังคงมีการเจรจาพูดคุยกันอยู่ และการเจรจามีความคืบหน้าไปได้ด้วยดี ส่วนการเจรจาเงื่อนไขส่วนตัวกับทางนักเตะนั้น ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร ทีมหงส์แดงยังคงเป็นทีมเต็งหนึ่งที่จะคว้าตัวนักเตะรายนี้ให้เข้ามาร่วมทีม มีการคาดการณ์กันว่า น่าจะมีการบรรลุข้อตกลงกันได้ในเร็วๆนี้ เป็นยังไงบ้างครับ กับข่าวที่ทางช่องของเรา ได้นำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ก็อยากจะขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ